สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรม KOVO วีลีกเกาหลี ประจำสัปดาห์นะครับ KOVO เกาหลีใต้มีเพียง เจ็ด ทีมจะต้องแข่งขันกันทั้งหมด หก รอบนะครับ รอบหนึ่งก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แมตช์หรือ ยี่สิบเอ็ด นัด รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นัด ล่าสุดก็มีการแข่งขันครบรอบที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มีการพักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด เนื่องจากตั้งแต่คริสต์มาสและก็ปีใหม่ มีการแข่งขันนักกีฬาไม่ได้พักเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้พักกันยาวๆประมาณ สิบ วัน แล้วก็จะแข่งขันกันรอบที่ ห้า เริ่มวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด แต่ในระหว่างหยุดพักนะครับ ก็มีรายการพิเศษก็คือรายการ All Star นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของวอลเลย์บอลสาวไทยนะฮะ ก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม เพราะได้รับการโหวตให้เข้าไปร่วมในการแข่งขัน ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เฮเฮฮาฮาสนุกสนานกัน ระหว่างนักกีฬาทั้ง เจ็ด ทีมที่อยู่ใน KOVO วีลีกก็เรียกได้ว่าเป็นการละลายพฤติกรรม หรือเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ เป็นการสนุกสนานเน้น entertainment ไม่ได้เน้นความซีเรียสในการแข่งมากมายนะครับ ก่อนที่จะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน เรามาอัปเดตอันดับหรือ standing ของทั้ง เจ็ด ทีมกันนะครับ อันดับ หนึ่ง ก็คือฮุนไดของน้องสองวิภาวีนะครับ มี ห้าสิบแปด คะแนน อันดับ สอง ทีม Pink Spider ของกัปตันคิมมี ห้าสิบ คะแนน อันดับ สาม จี เอส มี สี่สิบสาม คะแนน อันดับ สี่ อาร์ เอส หรือ Red Spark ของเมกาวตี มี สามสิบหก คะแนน แซง ไอ บี เค ขึ้นมาแล้วนะครับ เนื่องจากรอบที่ผ่านมา ไอ บี เค ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับ อันดับ ห้า ก็เป็น ไอ บี เค ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน ตามเมกาวตีอยู่ สาม แต้มนะครับ อันดับ หก เป็นทีม High Pass ของโมเมธนชาสุขสด มี ยี่สิบห้า คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้าย อันดับที่ เจ็ด ก็คือ เอ ไอ Pepper หรือ Pepper Saving Bank ก็มีอยู่เพียง เจ็ด คะแนนนะครับ สำหรับโปรแกรมสัปดาห์นี้แข่งกัน หก วันเลยนะครับ เริ่มจากวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด เกมแรกของรอบที่ ห้า ก็เป็นทีม Expressway High Pass ของโมเมธนชาสุขสดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Pink Spider ของกัปตันคิมนะครับ ก็เป็นทีมอันดับ สอง นะครับ ของกัปตันคิม เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ แล้วก็วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ทีมของน้องสองนะ Hyundai Hillstate นะครับ เจอกับ เอ ไอ Pepper ก็เป็นโฮมเกมของน้องสองนะฮะ Hillstate นะครับ ก็เปิดบ้านต้อนรับ Pepper Saving Bank ก็เรียกได้ว่าเป็นงานสบายของน้องสองนะ เพราะว่าทีมอันดับหนึ่งเจอกับทีมอันดับสุดท้าย ส่วนวันพฤหัสบดี หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้ ห้า หก เจ็ด เรสปาร์คเมกาวตีเปิดบ้านต้อนรับทีม ไอ บี เค Atos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับวันนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะเพราะว่าสองทีมนี้ก็กำลังห้ำหั่นกันอยู่นะฝีมือก็เรียกได้ว่าสูสีใกล้เคียงกัน ผัดกันขึ้นมาเป็น อันดับสี่นะสลับกันไปสลับกันมา ก็เป็นเกมที่ ฝีมือใกล้เคียงกันน่าจะสนุกนะครับเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เหมือนกันนะครับแล้วก็วันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์ จี เอส Caltex เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทีม Pink Spider ของกัปตันคิมนะครับก็คือ อินชอนฮันกุกไลฟ์ Pink Spider ก็ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับจำกันง่ายๆนะครับวันธรรมดาก็แข่งกัน ห้าโมงเย็นก็คือทุ่มหนึ่งของเกาหลีเท่ากับ ห้าโมงเย็นของบ้านเราส่วนเสาร์อาทิตย์ ก็แข่งกัน บ่ายสี่โมงของเกาหลีนะครับก็เท่ากับบ่ายสองก็คือ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ของเมืองไทยนะครับ เริ่มวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์ก็เป็น เอ ไอ Pepper นะครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของ ไฮพลัสของโมเมธนัชชาสองทีมนี้ก็สูสีกัน <laughs> เพราะอยู่ท้ายตารางด้วยกันนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้โมเมนะครับส่วนวันอาทิตย์สี่กุมภาพันธ์นะครับก็เป็น เรสปาร์ค ทีมของเมกาวตีเปิดบ้านต้อนรับน้องสอง ฮุนไดฮิลสเตท สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจ สาวไทยด้วยนะครับทุกครั้งที่เธอลงแข่งสรุปการแข่งขันโคโววีลีกรอบที่ห้าเริ่มวันที่สามสิบมกราโมเมไฮพาสเปิดบ้านต้อนรับ Pink Spider วันที่สามสิบเอ็ดฮุนไดเปิดบ้านต้อนรับ เอ ไอ Pepper แล้วก็วันที่หนึ่งกุมภา เลสปาร์คเปิดบ้านต้อนรับชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ ไอ บี เค Antros วันที่สองกุมภา จี เอส Caltex เปิดบ้านต้อนรับ Pink Spider ก็วันธรรมดาก็ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เหมือนกันทุกวันเลยนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เริ่มจากสามกุมภาพันธ์ เอ ไอ Pepper เปิดบ้านต้อนรับ High Plus ของโมเมธนชาแล้วก็วันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์ Red Spark ของเมกาวตีเปิดบ้านต้อนรับน้องสอง Hyundai Hillstate นะครับก็แข่งกันหกวันสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับที่โลดแล่นอยู่ในโคโววิลีกเกาหลีใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องสองโมเมและก็กัปตันชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับก็อย่าลืมมาชมมาเชียร์ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางในการรับชมนะครับก็ถ้าเป็นช่องทางทางธรรมชาติก็ช่องบูซิมช่อง บี ยู เอส ไอ เอ็ม ก็ยังเปิดให้เรารับชมแต่ว่าเวลาถ่ายทอดเสร็จปุ๊บเขาก็จะลบคลิปออกนะครับก็ยังไงก็ลองเปิดดูนะหรือไม่ก็อีกอันนึงก็เข้าไปทาง Facebook นะครับเพจ Facebook พิมพ์คำว่าดูวอลเลย์บอลสดวันนี้ก็จะปรากฏหลายเพจดูเหมือนกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports ด้วยการกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้โจลาไปแล้วสวัสดีครับ